ไปหาเต็นมาให้กูเบิ่งก่อนมือกูสิเบิ่งมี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 อยากดูประวัติอีกรอบ ใครจะให้ประวัติลูกก็ให้เลย
รำคาญเสียงเจ๊สียังค่ะ อุ๊ย มีคอมเมนต์บอกว่ารำคาญเสียงเจสซี่อืมคนเขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เสียงเขามันไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่
สงสัยเริ่มเริ่มเป็นบ้าแล้วครับพี่น้องเริ่มเป็นบ้าคุยคนเดียวแล้วเริ่มเริ่มเป็นบ้าแล้ว
เธอ
ผมคนกี่ทางไหมแม่
มันกำลังสีเบา
เซเลียมล่างอะแม่
ผู้ใด
ผม
ว่าจิ้มหำหรอสิลูก
ผมมุมนี่แม่เดี๋ยวที่นึงหรอกแค่เศร้าอยู่
แล้วว่ามึงสืบให้หำเจ้าของเด้อกูสิบอกเด้อพี่บีบีไม่ชอบไลฟ์หรอกครับเพราะว่าพี่บีจะชอบชอบไลฟ์คนเดียว ถ้ามาต่อสู้กับเสียงพวกสัตว์ประหลาดพวกหนูไม่ได้หรอกค่ะ พูดไม่ทันเขาค่ะ
ทำไมทำไมทำไมเธอเธออย่าพ่วงฉันไปด้วยนะ
ทำไมทำไมสู้ไม่ได้แม่
กว่าพี่บีจะพูดได้แต่ละคำนะคะ โอ้ไม่อยากจะพาก
เธอรีวิวจีจีเหรอพี่รีวิวหนูแล้วพี่ก็รีวิวพี่บีกับจีจีหน่อยสิ
แล้วก็ โอ้ยอย่ามาว่าให้น้องสาวแต่นะน้องกีนะเรียบร้อยมาก น้องกีและน้องสาวสุดที่รักฉันนะดูรู้ไหมว่าสุดที่รักไงหนึ่งมันไม่เถียงอะไรเลยสักคำ
แต่ไม่สู้ไง
ว่าน้องคุยกับพี่หรือยังก่อน
หนึ่งมันไม่เถียงแล้วก็มันไม่พูด หล่อนจะไม่พูดอะไรกับใครง่ายๆเลยนะคะ
พูดแล้วแม่เถียงเก่งเลยตอนนี้
หล่อนจะไม่พูดกับมนุษย์นะครับเพราะว่าหล่อนเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นเอเลี่ยน เราจะคุยเฉพาะหนึ่งพี่บี คุณพ่อ คุณแม่ พี่ฟิล์มแล้วก็คนที่สนิทมากๆค่ะ เท่านั้นอย่าไปฝันค่ะ
เดี๋ยวนี้นางคุยกับแดนเซอร์แล้วเด้อหัวหน้าเซนเอนั่นน่ะ
ออกตัวเจอใช่ปะ
เหรอ
วันนี้
ยังสนิทกับลูกลูกลูกเก่าเจ้า
วันนี้เราพูดที่ เอ่อขับ
ใครนะคุยกับใครนะ
ฟุกฟุก
อุ๊ยฟุกเหรอ
ผ่านไปกับแม่ตอนนั้น
เองที่นั้นไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้จีไม่ได้ชอบไม่ได้จีบนะทุกคน
ฝากบอกฟุกหน่อยว่าคิดถึงเดี๋ยว
แม่คิดเขาเขาจะคิดถึงแม่ไหม
โอ้ยแม่สวยเขาต้องคิดหอดแม่ที่เราเฮ้ยฉันไปฝากบอกว่าจะฝากเมื่อกี้ดีกว่า
ชอบคุณชอบสีอะไรคะชอบสีแดงไวน์ทุกคนรู้จักสีแดงไวน์ไหมเดี๋ยวที่ออกชีวาว่าเหมือนกับหมีพันธุ์ใช่อะไอ้บอก
เจสี่ต้องเอาไปแล้วเจสี่ต้องโทรลา
พาไปหาโนล่าเนี่ย
เออ
มึงก็จะเหือไว้แท้บักเปียดมึง มีคนอยากให้รีวิวพี่เบล โอ้ย
จะรีวิวไปสีเขาขอมา
แม่คือโอยเร็วแท้
ถ้าพูดรีวิวอีเบลตั้งแต่วันนี้ถึงตีหน้าจะหมดไหม
มีแต่เรื่องดีๆใช่ไหม
เขาให้รีวิวเขาให้รีวิว
เรื่องดีๆ เอาเรื่องดีมีอยู่เหรอ
ไม่มีแต่เรื่องดี
โอ๊ย
ขึ้นเวทีแทนเกียร์
เดี๋ยวมาเดี๋ยว ให้คุณคิดก่อนว่าอีเบลมีเรื่องดีไหม
ๆก็เป็นแบบเหมือนเดิมแต่ว่ายังไม่ขอลูกเด็กอะไรฉันลงก่อนก็ได้ตอนนี้ฉันไม่มีอะไร
แรงมากเลย
แต่งแล้วเรา
แรงมากแม่รีวิวแม่มีคนบอกว่ารีวิวนารากรหน่อย
รู้ว่าทำเป็นอะไรนะคะไม่เจอเลยอะ
นี่นแหละโอ้ยนั่นละก่อนนะครับพี่น้องเค็มมากนะครับพี่น้องงก
จะกันข้าวนางก็ทำ
รีวิวหมูหยองนะคะหมูหยองนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอาบน้ำนะคะ แล้วก็ เป็นคนชอบกินข้าวกับแตงโมนะคะ ใครจะมาหาลูกซื้อข้าวกับแตงโมให้ลูกนะคะ
ที่กำลังเดินทางสู่วัดพระประตูของผมมาเป็นกำลังแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์
เขาบอกว่านักวิจารณ์ท่านหนึ่ง
พี่น้องก็ไปอีกสักหน่อยหนึงนะครับกับผู้สิเข้าสู่พิธีการบนเวทีนะครับเรียนเชิญทางคณะกรรมการผู้จัดงานทางผู้หลัก
ไปผมนอนก็ได้แม่สี่ทุ่มปลุกเนี่ย
เนี่ย
ผู้ใหญ่ครับของพี่น้องทางรองถ้ำพี่น้องกาฬสินธุ์พี่น้องเรา
มันน่ารักจริง
อันไหนไม่ค่อยดีก็แสดงว่า
เหนือ นะครับพิเศษเกิดขึ้นบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์
ของเรามันแบบ ไหนเสียง
ในสำหรับคำเที่ยงวันนี้กันนะครับเอาพี่น้อง
วัน แล้ว
อาไม่สวยทุกคนนะ
ครับการที่สิเขาสู่การเปิดงานบน
รีวิวเลย
ไป
เวที
สวัสดีครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่คณะผู้นำคณะกรรมการฝ่ายจัดงาน
เรียน วัน
วันนี้ครับจะในกระฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำกันแล้วกันครับบูสินค้าผลิตภัณฑ์
ถ้าสวยแล้วแต่ส้นตีนจะแตกมากเลยอะ
จากบริหารสนับสนุน
แล้วใคร
รีวิวตัวเองหน่อยเจสี่ครับบอก
หลักของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เอามาฝาก
อย่ามายุ่งยากกับชีวิตฉันค่ะ
น้อง
อันนี้ดีขึ้นนะทุก
มาจังหวัดกาฬสินธุ์ในฉบับคำเที่ยงวันนี้กันนะครับ
บำรุงหน่อยไหมปะหาอะไรมาป้าย
ไม่
ฝากไว้บูธนะครับสินค้าทั้งสามบูธบริษัทที่การสนับสนุนหลัก
ไม่ เราต้องรักษาความ
นะครับในสำหรับฤดูกาลปีนี้
รีวิวพ่อเอะหน่อยพี่ออฟมาแล้ว
นะครับในภาพข้อฝากมาตอนพี่น้องหอดของหอดที่สินค้าราคาพิเศษนะครับฝากไว้นะครับว่าจะเป็นทางด้านของบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนล
ค่ะพี่เมย์
ซื้อกาแฟกระป๋องกินก่อนถูกไหม
จำกัดผู้ผลิตน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
คำว่าเพื่อน
ขวดสีเขียวและขวดสีขาวพี่น้องครับสำหรับน้ำแร่
ค่ะน่ารักจริงนะ
พ่อเองแหละ
แม่แม่
ธรรมชาติ
ว่าเนาะ
ดื่มเพื่อความสดชื่นของร่างกายแบบคลายร้อนกันไปเลย
แม่รีวิวพี่แม็กหน่อย
ในสำหรับช่วงของ
กระเทยหัวหลง
การนะครับที่สิบห้าหอจอดถึงเริ่มต้นจากมือเป็นต้นไปนะครับพี่น้องไปเรื่องกันเรากันครับที่
นี่ไง
มี
ธรรมชาติตราช้าง
มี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 
เดี๋ยวมันพูดอยู่นี่ไง
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนพร้อมด้วยซีซีครีมจากระเบียบวิไลเสกผิว
เงี้ยเหรอครับ
รีวิวพี่ครับต้าแม่สี่จะไปเสียงอีสานที
ใสในตา ครับช่วงนี้แดดทอดแดดทอด
แม่จะไปเสียงอีสานจ้า
นะครับเป็นเฉพาะช่วงของสงกรานต์ที่เราอาจจะเล่นสาดน้ำนะครับไปทั้งงานทั้งใดก็ตามแต่ครับหรือว่าจะเป็นงานอ่าเรียกงาน
อุ๊ย น้องเป็นอะไรเนี่ย งดทักงดเล่นเกมเนี่ย
ไม่อยากเป็นสุดใจหรอกสุดใจเราไม่พอ
สังสรรค์นะครับ งาน เป็นของงาน
พี่ปีไม่เป็นไรทำไมเขาก็ไลฟ์เครื่องเขาก็นั่งอยู่ข้าง
นะครับอยากได้ผิวหน้าที่ขาวสวยกระจ่างใส
พอเอ้ย
กันนี่ก็เป็นหยังกันเดี๋ยวนี้
ฝากไว้น้ำกระกันครับที่จากระเบียบวิไล
มันว่าหน้าสมหน่อยของแข็งมากินเบิ้ง
ทั้ง สูตรนะครับสูตรโกลไว้
มันบอกว่าจะเป็นทวงฉันเดี๋ยวนี้
และสูตรเนเชอรัลไบรท์ขาวใสแบบ
เออ
รับดูรับสุดใจรับดู
ธรรมชาติซึ่งพี่น้องสามารถหาซื้อได้นะครับอยู่ที่ด้านหลังที่ของเราตอน
รับบ่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ skill การด่าของเจส
นี้มีจัดจำหน่ายเพียงน้องปกติ
เดี๋ยวแม่จะไปสอนไหม
ซี่ดีกว่า
นะครับ390 บาท
พี่ออฟ
ในช่วงโปรโมชั่นพิเศษ
พี่ออฟ
อะไร
รับเทศกาลกับงานวันสงกรานต์นะครับฤดู
มิสเตอร์ออฟ
What
เธอช่วยตอบคำถามให้ฉันหน่อยกับการที่คนบอกว่า
ร้อน นะครับเรือเพียงนะครับขวดอ่าหรือว่ากล่อง
ทำไมพี่ฟิล์มไม่ไลฟ์กับพี่หยอง พี่หยองไปไหนคะทั้งที่เสียงน้องก็อยู่ในไลฟ์ของฉัน
290 บาท หนึ่งกล่องนะครับใช้ได้ประมาณหนึ่ง
ฝากบอก
ขอมาหนึ่งผลงาน
นะครับก็สายพี่น้องครับใส่แล้วเป็นที่กันแดดได้นำเพราะ
บอกไปเลยว่า อีบ้า
โอ้
ว่ามีส่วนผสมของ SPF 50บวกบวกบวก
เน็ตเลยคิดวันนี้ ไม่
นะครับซึ่งในเรื่องของการป้องกันแสง UV
ไม่ได้เอาแบบสุภาพกว่านี้
นะครับ
นี่
มีเหตุผล
พี่น้อง
คุณไม่
กว่านี้
หนาหนาของพี่น้องขาวกระจ่างใส
คุณไม่มีตาเหรอคะ คุณไม่มีสมองเหรอคะ
แบบธรรมชาติเราก็จะเป็นผู้ไปจากที่กว่า
อันนี้คือพอสุดแล้วพอสุดแล้ว
ครับ ก็การผลิตภัณฑ์ในเครื่องใสกระจ่างสวย
อันนี้คือศูนย์แล้วนะโอเคขอบคุณมากแค่นี้แหละ
นะครับสำหรับซีซีจากระเบียบวิไลเสกผิวใสในพริบตาเอาละครับผู้สินค้าด้านหลังของพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันได้น
พี่ฟิล์มใช้ไอโฟนอะไรคะใช้ไอโฟน 14 Pro ค่ะ
ทำไมพี่หยองไม่ได้กับพี่ฟิล์มครับพี่ฟิล์มไปไหน
ะครับวันนี้กับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดาลี่ของเราสูตรเอ็กโคเทไฟ
ไม่ใช่แล้วพี่กวน
นะครับ ซึ่งช่วยในเรื่องของการปกป้อง
คนกวน พอแล้ว
และก็ระงับกลิ่นปากได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงนะครับพร้อม
อยู่ในกล่องหนาผมก็เท่าใช่ไหม
เป็นกำลังใจพี่ทุกคนเลยไม่แต่ว่า
ด้วยทางด้านของยาลี่ดามาหรือว่าดา
มี
วันนี้
ลี่ดับเบิล
มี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 
รู้สึกว่าคนน่าจะทำการบ้าน
แอคชั่น
มีมีใจ
มา
สมนาคุณพี่พนักงานของเรา
เออ
มาให้บริการพี่น้อง
ไม่ต้องมาถ่ากูดอกไม่แท้
นะครับเขาสวยๆใส่เสื้อสีเขียวชุด
โอ้ยสุรินทร์
ไปโหลด
ขาวเขียวขาว
ช่วยพักก่อน
พาไปหาโนราเนี่ย
น้องกสิทัก
พี่
น้องก
นะจาก
ศิลปินมา
สิถ่ายคลิป
ยาสีฟันดารี่
นะคะ
แม่ลง
ของเรา
น้อง
TikTok
ทั้งสอง
พี่
เขาก็สิ
สูตรนะครับ
ซื้อได้สุริยะ
มี
ช่วยปกป้อง
ลอยนะคะอยาก
ผู้มานั่งตัก
ผิวปากได้ถึง 12
บำรุงรับรอยลิงกำลัง
แม่
ชั่วโมงพร้อมด้วยกระจัดแบคทีเรีย
ผลงานละครใช่แล้ว
พาไปหาโนราเนี่ย
ในช่องปาก
บ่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 
เปอร์เซ็นต์จากยาสีฟันดารี่ของเรา เอาอีบอยแค่สนใจนะครับตอนนี้พนักงานของยางบริการกันอยู่ความเอาเอิญเอาชุดนั้นและกระดิ่งน้ำไปใส่ดื่มในช่วงของเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับโลโก้ต่างๆ
ผู้กำกับไม่ว่างอ่ะทุกคน พี่พี่หรือน้อง เขาเข้ามาบ่อยมากเลยนะ วันนี้หนูได้ช้าง
ตอนนี้เราปิดเอ่อ
ของเราด้วยกันเคทีของ
วันนี้หนูได้ช้างน้อยหลาย
ละคร
เสือ
ตัวเลย
ละครลิงอยู่นะครับ
ทั้ง 15 รสชาติความสุขที่คุณดื่มได้
เพราะว่าเราปิดปรับปรุงนะครับตอนนี้กำลัง
กับน้ำกัญชาสกัดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ดีเคมาฝากพี่น้อง
จะทำเป็นสาขาใหญ่กว่าเดิมนะครับผม
มี
จากตัวหนึ่งไปสองตัว
นะครับ พร้อมด้วยเครื่องดื่มระดับโลกนะครับ
ตัวไหน
จากเป๊ปซี่ของเราวันนี้นะฮะดื่มเป๊ปซี่รสชาติไหนก็อร่อย
เธอ น้อง น้องรับเธอเข้าสู่โรงละครเรียบร้อย
ฉันไม่สมัคร
นะครับอยากฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับเป๊ปซี่ของเราวันนี้
น้องไม่ได้เธอสมัครแต่น้องไปติวเธอมา
หนึ่งแก้วเพียง 25 บาทเท่านั้นนะครับ
มาเล่นที่สุรินทร์ตั้งปีหน้า
หนึ่งแก้วโลโก้จากทางเป๊ปซี่ของเรานำและที่สำคัญวันนี้ครับอยากบอกว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบความหวานนะครับ
อดทนนะ พี่ฟิล์ม
เข้ม
เรามี
ทักไป
แข็ง
สูตรใหม่
หา
เอาไว้
ล่าสุดจากเป๊ป
ผู้บ่าว
เมื่อ
ซี่ของเราด้วย
ไปเลย
ยังลา
สูตรไม่มีน้ำตาลนะครับ จากเป๊ปซี่ที่ด้านหลังของพี่น้องนะครับเป็นสีน้ำเงินที่
นี่คือไม่ได้สระผมนะ
อายุ 27
พนักงาน
เห็นไหม
ค่ะอยู่ระเบียบวาทะศิลป์มาปีแรกนะคะ
กำลังถือโบกเงินได้อยู่วันนี้หนึ่งแก้วเพียง 25 บาทนะครับดับกระหายคลายร้อนในช่วงนี้กับเครื่องดื่มเป๊ปซี่.
พอไม่ได้สระผมปุ๊บอะไรมันดีบหนีบง่ายมากเลย